อ้าวโหพี่ญาดามาจากโรงเรียนแล้ว วันนี้วันอะไรคะ
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนอันนี้ผีอะไรเนี่ย
ผีน่ารัก
ผีลูกครึ่ง
นี่ยายเล็บ
โอ้โหดูหน้าดิสีหลุดแล้ว โอ้โหผีลูกครึ่งไทยฝรั่งเหรอโอ้โห
นี่ยายทำปอมปูนกับเอฟเรียมาส
อ่าโรงเรียนปิดแล้วใช่ไหมที่หน้า โอ้โหวุ่นวายใจละยายอะ ว้าวุ่นเลยสนั่นหวั่นไหวแน่นะฮะมาโยกหน่อยดิผีน้อยโยกหน่อยดิ โอ้
ยกยังไง
โหชุดยายชุดยายหมอนซื้อมาให้ปีที่ปีก่อนวะเนี่ย
ยายหมอนคือใคร
เอ้า
จำไม่ได้เลย
จำ จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
ย่าหมอนย่าหมอนหรือยายหมอนอะไรโยกหน่อยดิผีผีผีโยกยังไง โอ้โหไม่หนาวเลยลูก ดูแต่งตัวนะคะผสมผสานกับอากาศหนาวหนาว ร้อนแล้ว
ร้อนแล้ว
หิวยัง
ยัง
อ่าโอเคเดี๋ยวยายไปทำกับข้าวกัน เฮ้ยเดินมาเองนะพี่ญาดาโตแล้วไม่จำเป็นต้องให้ใครส่งนะคะ พี่ญาดาเก่งแล้วค่ะปอนี้ปีนี้ปสี่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ญาดา
พอแล้วค่ะ
เอาจานแบ่งออกแล้ว มาแล้วส่งหน้าหลานทอดหมูแบบแน่นๆ ข้าวเหนียวร้อนๆอายายตักข้าวเหนียวให้
เหงา
อะไรหนัง
เหงา
ยายเพิ่งออกจากครัวปะ
Simon mal so
ยายเพิ่งออกจากครัวปะข้าวเหนียวร้อนๆเลยเนี่ยเพิ่งเสร็จใหม่ๆมีข้าวเจ้าไม่กินจะกินข้าวเหนียว นะ ไม่เอาซอสแกฉุบมา จิ้มไก่ จิ้มหมู นี่กินข้าวไม้ตะเกียบคืออะไร นะ ของน้าหลานอ่ะมาอ่ะจานมา อย่าเวอร์ อย่าเวอร์วังอลังการ กินไก่กับไม้ตะเกียบนี่มันบคือบคือ
<laughs> Oh.
อ่ะอ่ะ
That was jouw skill.
อะไรเอ๊ะอ่ะ นั่งดีๆอย่าแย่งกันมันเยอะแยะ
Hey, hey,
อืมก็พอได้แกล้งกันพอไปนั้นอ่ะ นี่ก็โตไม่เป็น
hey. Ja, dat helemaal kapot gedaan.
ของไก่เต็มถาดแย่งชิ้นเดียวกันเนี่ยนะ
Ja, dat heeft dat helemaal kapot. Maar, maar ik zei dat nu.
อืม โอ้ชิ้นละคำเลยเหรอ รสชาติไก่เป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อืมชิมหน่อยดิ อืมร้อนๆใหม่ๆกรอบๆเลย อืม
มาจะมาตอนไหน
ก็ยังว่าอยู่ อะไรสมาร์คเลย
อืม
อืม
Thank you.
อืมอาชีบีบลูก
อืม อืม
Thank you.
อืมพูดภาษาไทย
ขอบคุณค่ะ
อืมโอ้โห โพดโพนะสองคนอยู่ ลาวข้าวเหนียว วินเมื่อไรจะมาถึง
เส้นไทยยังไงก็
เป็นแล้วอืมชิมไซตะเกียบเป็นแล้ว
จะเปรียบเป็นแล้วเหรอเนี่ย